ยกมือขึ้นใครซื้อ Nintendo Switch สอง แล้วยังไม่ได้เล่น สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับกับตัวสถานการณ์ปัจจุบันกันหน่อยนะครับกับของแฟนๆทางฝั่งปูนินนะครับแล้วก็ยกมือเลยใครที่ซื้อมาตอน Day one นะครับตอนนี้ผ่านมาเกินหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ซื้อมาได้เปิดได้ลองเล่นกับตัวเกม Exclusive ของพวกเขาแล้วหรือยังนะครับผมเองก็ต้องยกมือเลยนะครับว่าซื้อมาเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ แกะซีลนะครับตัวเกม Mario Kart ภาค World เลยนะครับยังเลยนะครับแต่กลับกลายเป็นนำเอาไปเล่นบนตัวเกมเก่านะครับที่อยู่บนตัว Switch หนึ่งนะครับอย่างตัว Splatoon นะครับภาคที่สองนะครับเล่นจบไปแล้วนะครับก็ยังไม่มีเวลานะครับที่จะได้จับหรือว่าสัมผัสนะครับกับตัวเกมของทางฝั่งปูนินเลยหรือแม้กระทั่งตัวเกม Donkey Kong นะครับถึงแม้จะกรีดซีลแล้วก็ยังไม่ได้สัมผัสแบบอย่างจริงๆจังๆนะครับก็คาดว่าอีกไม่นานหลังจากนี้ก็คงจะดื่มด่ำกับตัวเกมของทางฝั่งปูนินอย่างเต็มที่นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ้ตัวเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่ซื้อมาแล้วยังคงเก็บดองเอาไว้อยู่นะครับหลายๆคนนะครับก็คงจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเหล่าลุงหนวดทั้งหลายนะครับที่มีภารกิจไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะในการที่จะต้อง เล่นเกมเพียงอย่างเดียวในช่วงวันว่างๆนะครับเพราะยังมีตัวสิ่งสิ่งบันเทิงต่างๆหลายอย่างมากจริงๆนะครับในยุคสมัยนี้ที่สามารถที่จะเสพได้และก็มีความง่ายและก็มีความสะดวกมากกว่าการจะต้องใช้สมาธิหรือว่าความสนุกในการเล่นตัวเกมบนตัวเครื่องเกมคอนโซลนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับไม่ได้มีเวลานะครับหันมาสนใจกับตัว Nintendo Switch สอง มากเท่าที่ควรนะครับแต่อย่างน้อยก็คุณเองก็ ต้องตกเป็นเหยื่อของการตลาดนะครับในการที่จะต้องซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับเล่นไม่เล่นไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยต้องมีเอาไว้ก่อนนะครับกับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ในวันนี้นะครับและผมเองก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครที่มีตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง อยู่ในเวลานี้แล้วนะครับให้หยิบมาเหอะนะครับกับตัวเกมที่คุณยังไม่เคยได้สัมผัสหรือยังไม่ลองเปิดใจในการเล่นนะครับขนาดผมเองนะครับมีตัวเครื่อง Nintendo Switch หนึ่งนะครับผมเองยังไม่เคยหยิบสัมผัสกับตัวเกมอย่าง Splatoon เลยนะครับแม้แต่ภาคเดียวนะครับจนมามีตัว Switch สองนี่แหละนะครับก็ไม่รู้อีท่าไหนนะครับถึงอยากจะลองสัมผัสกับตัวเกม Splatoon ซะงั้นนะครับพอได้สัมผัสเท่านั้นโอ้โห ติดแบบงอมแงมเลยนะครับจนใช้เวลาเนี่ยอ่า สองสาม วันนะครับก็สามารถที่จะเคลียร์ตัวเกมนี้ได้นะครับแต่ก็ยังมีตัว ดี แอล ซี เสริมนะครับที่ให้มีภารกิจต่ออีกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันอาทิตย์สบายๆก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ที่ผมเองนะครับไม่ได้ หยิบตัวเกม Exclusive ของตัว Nintendo Switch สอง มาเล่นในเวลานี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าติด ภารกิจนะครับ ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงการรีวิวสินค้านะครับ หลายๆตัวนะครับ ที่มีจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้เวลานะครับ ในการที่จะนำตัวเกมต่างๆมาเล่น มากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเล่นแล้วมันติดแล้วนะครับ รับรอง วินาศสันตโลแน่นอนนะครับ กับตัวเวลาอื่นๆที่จะเอาไปใช้นะครับ ดังนั้นผมเองก็คงจะต้องขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้เล่นแล้วเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับ ว่าสนุกสนานยังไง ดีไม่ดีก็คงจะได้มาเล่นสนุกกับเพื่อนๆกันนะครับ แบบออนไลน์นะครับ สำหรับในวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้ก่อนนะครับ กับตัว ความรู้สึกหรือว่าตัวบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ ประกอบกับสถานการณ์นะครับ ที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ เรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบ นะครับ สำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ ที่มีปัญหากับ เพื่อนบ้านนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยดูแล้วกระจิตกระใจในการเล่นเกมมันก็ไม่ค่อยที่จะมีมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวสถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็คงอีกสักระยะหนึ่งก็คงจะสามารถ เทคหนึ่ง ยกมือขึ้น เทคหนึ่ง ยกมือขึ้น ใครซื้อ Nintendo Switch สอง แล้วยังไม่ได้เปิดเกมมาเล่น สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันอาทิตย์สบายๆนะครับ ก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ กับตัวสถานการณ์นะครับ หรืออ่าตัวผมเองนะครับ ที่เอามาพูดคุยว่ายกมือขึ้นเลย ใครซื้อตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มาแล้วนะครับ ยังไม่เปิดเล่นเลยนะครับ บอกมาซะดีๆนะครับ เล่นก็คงเชื่อว่าก็คงจะมีพี่น้องเกมเมอร์อีกหลายๆคนที่เหมือนกับผมนะครับ แต่ของผมเนี่ยเปิดทดลอง test นะครับ กับอุปกรณ์เสริมต่างๆหลายๆตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าได้เล่นแบบอย่างจริงจังแล้วไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับ ยังเลยนะครับ ดูอย่างตัวเกมนี้เลยนะครับ ที่ติดมากับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง Mario Kart ภาค World นะครับ ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ ทั้งสองแผ่นนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แม้แต่ตัวเกม Donkey Kong เองนะครับ ที่แกะนั้นก็ตอนที่เอามาทำคอนเทนต์ครั้งก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้สัมผัสแบบอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งไอตัวเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้แปลกนะครับ กับในยุคปัจจุบันสำหรับพี่น้องเกมเมอร์ที่อยู่ในวัยแบบลุงหนวดทั้งหลายนะครับ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามีสิ่งบันเทิงต่างๆนะครับ ที่จะ มาทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็มีความสุขในช่วงวันหยุดหรือช่วงเวลาว่างเนี่ยได้มากกว่าการเล่นวิดีโอเกม เยอะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นซีรีส์นะครับ ในตัวแพลตฟอร์มต่างๆ โอ้โห ที่ว่าเป็นตัวซีรีส์ชั้นนำนะครับ น่าดูทั้งนั้น และซีรีส์ในการดูเป็นไงครับ ไม่ต้องใช้สมองอะไรให้คิดเยอะนะครับ ดูแล้วก็ enjoy กับตัวภาพยนตร์ไปเลย ใช่ไหมครับ อืม แต่ตัวเกมนี้อย่าลืมนะครับ ว่าคุณเปิดเครื่องมา คุณก็จะต้องใช้พละกำลังเล็กๆน้อยๆ ในการบังคับ control ในการเล่นตัวเกมเหล่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้อ่าการโฟกัสกับการเล่นเกมในช่วงวันหยุดนั้น หลายๆคนก็คงจะไม่ได้ มีเวลาเหมือนกับในยุคสมัยอดีตนะครับที่สิ่งบันเทิงต่างๆไม่ได้มีตัวเลือกเยอะแยะเหมือนกับในปัจจุบันนี้นะครับแต่อย่างน้อยคุณเองก็เป็นเหยื่อของทางการตลาดของปูนินเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าซื้อไม่ซื้อไม่รู้แหละนะครับแต่อย่างน้อยต้องมีติดไว้ก่อนเอออันนี้แหละก็ถือว่าเขาป้ายยาได้สำเร็จนะครับกับทางฝั่งปูนินและในวันนี้ผมเองก็มาทักทายนะครับมาบอกกล่าวอัปเดตนะครับข่าวๆให้เพื่อนๆได้รับทราบกันแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อมาแล้วมองว่าเอ๊ดูแล้วไม่เห็นมีเกมอะไรน่าเล่นเลยก็ลองหยิบตัวเกมเก่าๆนะครับของตัว Nintendo Switch หนึ่ง มาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นผมเองนะครับที่ได้ตัว Nintendo Switch สอง มานะครับก็แรมเดือนแล้วแต่ตัวเกมที่ดันเล่นจบเนี่ยกลายเป็นตัวเกมอย่าง Splatoon นะครับภาคที่สองตัวนี้ที่อยู่บนตัว Nintendo Switch หนึ่งนะครับผมเองไม่เคยสัมผัสตัวเกมนี้มาสักภาคเลยนะครับไม่รู้อะไรดลใจให้ลองหยิบมาสัมผัสดูนะครับต้องบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะครับแล้วก็คาดว่าในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ปลายปลายสัปดาห์หน้าก็คงจะมีเวลานะครับในการที่จะหยิบตัวเกมต่างๆเหล่านี้แหละนะครับที่เป็นเกม Exclusive ของทางฝั่งปูนินได้มาเล่นได้อย่างเต็มที่สักทีนะครับเพราะว่า คิวในเรื่องของตัวการรีวิวสินของสินค้านั้นก็เริ่มที่จะทยอยออกมามากขึ้นแล้วนะครับเพราะผมเองค่อนข้างที่จะมีตัวงานรีวิวสินค้าค้างอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นตัวเกมเหล่านี้ติดงอมแงมโอ้โห กระทบแน่นอนนะครับกับช่วงเวลาในการทำของการรีวิวตัวสินค้า product ต่างๆนะครับสำหรับวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้ก็มาทักทายพูดคุยเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอนะครับกับแฟนๆปูนินนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รอคอยกับการที่จะเป็นเจ้าของตัว Nintendo Switch สองนะครับไม่ต้องรีบก่อนก็ได้นะครับเพราะตัวเกมที่สร้างความ Exclusive ให้กับตัว Switch สอง นั้นเฉพาะนะครับยังออกมาไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็จัดไปได้เลยนะครับกับในช่วงเวลานี้ Walk in ซื้อได้แบบสบายสบายโอเคครับวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ